สำหรับจุดชมนางพญาเสือโคร่งและจุดท่องเที่ยวในรูทบ้านขุนวางที่โดดเด่นมี 6 จุดด้วยกันค่ะ หากเดินทางมาจากทางดอยอินทนนท์นะคะ เรียงลำดับถึงก่อนหลังนะคะ จะเจอเตญ่าฟาร์มวิวก่อนค่ะ ติดกันคือสะพานซากุระขุนวาง สวนลุงเปา Continue Coffee บ้านพักโปโปปิงปิง และจุดสุดท้ายนะคะ ที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางค่ะ สามารถเที่ยวได้ใน 1 วัน เพราะอยู่ใกล้กันเส้นทางเดียวกันทั้งหมด จะแวะที่ไหนก่อนแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แนะนำนะคะเพื่อความสะดวกให้พักในโซนดอยอินทนนท์หรือว่าแถวขุนวางนะคะ มาแต่เช้าค่ะประมาณ 7 โมงให้ไปที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางก่อน เพราะว่าตอนเช้าแสงสวยแล้วก็คนไม่เยอะนะคะ เดินเข้ามาประมาณ 300 เมตรนะคะ ก่อนถึงจุดชมนางพญาเสือโคร่งสีชมพูก็จะมีดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวให้ได้ชมค่ะ ประมาณ 2-3 ต้นนะคะ จุดไฮไลท์ของการชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่นี่นะคะ ก็คืออุโมงค์นางพญาเสือโคร่งทอดยาวค่ะสำหรับฝั่งไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงเนินพบรักนะคะ ดอกไม้จะค่อนข้างแน่น สีชมพูสดใส ยิ่งตอนแสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลงมาคือละมุนมากค่ะ จุดต่อไปสะพานซากุระขุนวางค่ะ พิกัดตั้งอยู่ริมถนนใกล้กับสวนลุงเปา มีค่าเข้าชมสวนคนละ 30 บาท จุดเด่นของสวนนี้นะคะ ก็คือการตกแต่งสวนที่ได้บรรยากาศของความเป็นญี่ปุ่น มีสะพานข้ามผ่านลำธารท่ามกลางต้นนางพญาเสือโคร่งสีชมพู ภายในสวนยังมีการจัดมุมถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ทั้งระเบียงชมวิวและสวนดอกไม้บนเนินเขา มองเห็นวิวของภูเขาหินปูน2ลูกของผา2ฤดูตั้งตระหง่านเป็นฉากหลังค่ะ ที่นี่ยังให้บริการจุดกางเต็นท์ใต้ต้นนางพญาเสือโคร่งตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันอีกด้วยค่ะ ติดกับสะพานซากุระขุนวางคือเตญ่าฟาร์มวิลล์ ฟาร์มแกะและคาเฟ่ที่ตกแต่งบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักมากค่ะ เสียค่าเข้าชมคนละ 100 บาท สามารถนำบัตรไปเป็นส่วนลดแลกเครื่องดื่มได้ 1 แก้วค่ะ นอกจากตกแต่งในแบบญี่ปุ่นยังมีมุมถ่ายรูปสไตล์แคมปิ้งใต้ต้นนางพญาเสือโคร่งด้วย feel ดีมากค่ะ ที่คาเฟ่นะคะก็จะมีระเบียงชมวิวนะคะให้ได้นั่งเล่นค่ะได้เห็นมุมของนางพญาเสือโคร่งสีชมพูแบบ 360 องศาเลยค่ะ มาต่อกันที่สวนลุงเปาค่ะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเตญ่าฟาร์มวิลล์ค่ะ เสียค่าบริการเข้าสวนคนละ 30 บาท เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะตื่นตาตื่นใจกับต้นนางพญาเสือโคร่งหลายสิบต้น แผ่กิ่งก้านสาขาอย่างงดงาม สามารถเดินแทรกตัวผ่านกิ่งไม้เพื่อเข้าไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ ภายในสวนนะคะ มีการจัดทำจุดให้ถ่ายภาพทั้งระเบียงชมวิว โขดหินน้อยใหญ่ และที่นั่งใต้ต้นนางพญาเสือโคร่งด้วยค่ะ พักจากสีชมพูกันสักครู่นะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะ ไปแวะทานอาหารกันที่บ้านพักโปโปปิงปิงนะคะ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ แสนอบอุ่นตกแต่งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ นอกจากเปิดเป็นบ้านพักแล้วนะคะ ยังมีร้านขายเครื่องดื่มอาหาร มีเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้เข้าพักนะคะ สามารถเข้าไปใช้บริการได้ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ ภายในร้านนะคะ ยังมีโรงเรือนไม้อวบน้ำหลากหลายสายพันธุ์น้องๆ สวยมากค่ะ ปิดท้ายกันที่ Continue Coffee ใครขับรถผ่านต้องมองค่ะ เพราะว่าหน้าร้านนะมีต้นนางพญาเสือโคร่งสูงใหญ่โดดเด่น เป็นร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักนะคะ ในสไตล์ loft ท่ามกลางธรรมชาติ แวะมานั่งพักกินบรรยากาศจิบเครื่องดื่มคือชิลมาก